เคยมีความรู้สึกอร่อยจนไม่อยากบอกใครไหม เนี่ย ครั้งแรก ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมณีแดงแถวอารีย์โต๊ะเต็มตั้งแต่ยังไม่เที่ยงเลยอะรีวิวเองจ่ายเองบอกเลยว่า สิบ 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 ทุกคนลองทายราคาเกาเหลาหม้อไฟร้านนี้ดู เนื้อตุ๋นเนื้อสดลูกชิ้นแบบพรีเมียมให้มาจุกๆอย่างนี้เลย ตอนยกมาเสิร์ฟนี่หอมเครื่องเทศมากๆ เอาดีๆพากไปยังน้ำลายไหลอีกเลยอะน้ำซุปเขาก็เข้มข้นกลมกล่อมกำลังดี เนื้อตุ๋นก็นุ่มๆละลายในปาก ใครชอบกินลูกชิ้นเนื้อบอกเลยว่าห้ามพลาด นุ่มเด้งรู้เลยว่าใช้ของดีอะมาต่อที่กระเพราในอุดมคติ บอกเลยว่านี่คือกระเพราที่ถูกต้อง รสชาติเข้มข้นต้องกินกับไข่ดาวเยิ้มๆ อาม ถ้าใครหิวตามขอโทษด้วยนะ เฉลยนะทุกคน หม้อไฟเนื้อตุ๋นราคา ร้อยห้าสิบ ให้เยอะแล้วก็อร่อยขนาดนี้อิ่มว่าคุ้มมากๆ ใครจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวก็มีชามใหญ่ๆอย่างนี้ แปดสิบ ค่ะ อร่อยจนต้องไปกินซ้ำอีกวัน คราวนี้ลองข้าวผัดอร่อยดีผ่านมาแถวอารีเซฟคลิปปักพิกัดเอาไว้บอกเลยไม่ผิดหวัง
ใคร
ดีต่อใจอะ